สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เรามาพูดถึงรายการ ใช้ชีวิตของผู้สูงวัยซึ่ง ปกติเนี่ยผู้สูงวัยหลายหลายท่านก็มีประสบการณ์ชีวิตมากมายทีเดียว แล้วก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ชม ที่จะนำหลักการเขาบอกว่าการเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้อื่นคือเส้นทางลัดไปสู่ความสำเร็จเพราะนั้นก็อยากจะขอให้อาจารย์สุวิทย์เล่าตรงนี้ฟังครับข้อคิดที่ผ่านมา หลักการใช้ชีวิตอย่างไรให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต
ครับ บังเอิญผมเป็นพุทธศาสนิกชนนะ ผมก็ คือยึดหลักที่พระพุทธศาสนาพูดถึงสัพพุริสธรรมเจ็ด คือรู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาลเวลา รู้จักบุคคล และรู้จักสังคม ไอ้ความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยเรา เอ่อ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมที่ที่จะต้อง เอ่อ ถ้าผลมันเป็นอย่างนี้มันเกิดจากเหตุอะไรเนี่ย เราเราต้องทำความเข้าเข้าใจตรงตรงนี้ ทีนี้ไอ้ในฐานะเราเป็นคนแก่แล้วเนี่ยนะ มันมีรู้จักประมาณตนรู้จักตนตนเป็นใคร แล้วรู้จักประมาณการบริหารการจัดการการบริโภคสิ่งที่มีอยู่อย่างนี้การวางตัวอย่างนี้เนี่ย เออ รู้จักตนกับรู้จักประมาณตนเนี่ย มันเป็นส่วนส่วนสำคัญเหมือนไอ้เจ้าหนุ่มที่ยากจนเนี่ยอยากมีแฟนเป็นคนรวยนะก็เขาบอกเอ่ออะไรนะดอกฟ้ากับหมาวัด <laughs> หรือ หรือหมาเห็นเครื่องบินอะไรต่างๆเลย เพราะนั้น มันก็ต้องให้ให้เกิดความสมดุลของของการดำเนินชีชีวิตนะฮะ แต่ว่า แต่บางคนก็เชื่อนะว่าเชื่อบุพเพสันนิวาส คู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันมันจะเป็นยังไงก็เป็นยังไง ดังนั้นการรู้จักตน ตนนี่เราเราคือคือใครนะ เอ่อความรู้การเรียนหนังสืออยู่ จบอะไร ฐานะเศรษฐกิจเราเป็นอย่างไร แล้วก็ในแวดวงสังคมเนี่ยเราอยู่ในฐานะอะไร เหมือนวันนี้อาจารย์มาชวนผมมาคุยเนี่ย อาจารย์ก็เชื่อว่าผมเนี่ยมีความสุขเชื่อว่าผมมีฐานะทางจิตไม่เดือดร้อนอะไรต่างๆความเชื่ออย่างนั้นก็ถูกบ้าง <laughs> ไม่ผิดบ้างนั่นนะเพราะว่าในความเป็นจริงอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ก็ได้ผมอาจจะมีความทุกข์ ทุกข์เนี่ยบางทีเรา สังคมไทยเป็นสังคมที่ ขยายคือพ่อแม่ลูกหลานอยู่ด้วยด้วยกันเนี่ยเราก็อดเป็นห่วงเขาไม่ได้ว่า เราเป็นห่วงแบบแบบแบบคนโบราณนะว่าเออถ้าเขาเรียนอย่างนี้ เขาจะเลี้ยงตัวเองได้ไหมเหมือนเหมือนผมพูดคราวที่แล้วว่าเต้นกินรำกินเนี่ยเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นวิชาชีพที่ ทำรายได้สูงแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสง่างามแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมอย่างกว้างขวางในระดับโลกด้วย อันนี้มันเมื่อสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป บางทีความคิดของเราเดิมเนี่ยเราต้องปรับ เราต้องปรับว่าเออยุคนี้มันเป็นอย่างนี้นะ อาชีพที่เมื่อก่อนเราถือว่าไม่ไม่มีเกียรติในสังคมเดี๋ยวนี้มันเกียรติสูงด้วยนะ เมื่อสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องทำใจแล้วก็ ปรับทัศนคติให้ และโดยโดยเฉพาะการดำรงชีวิตอยู่นั้นเราต้องมีหมวดค่าใช้จ่ายหมวดค่าใช้จ่ายนี้บางทีมันมากับชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ก็สูงขึ้น บางคน ไม่พอแต่ว่า รสนิยมสูงรายได้ต่ำ กินอยู่อย่างหรูหราฟู่ฟ้าแต่ว่ารายได้น้อยก็เกิดปัญหา รสนิยมสูงรายได้ต่ำบางทีก็ถูกฟ้องร้อง เพราะว่า ไป ไม่ไม่รักษาสัญญาในการไปตกลงกับใครไว้นี่ก็เกิดปัญหาในสังคมของเราอยู่ เชิญ
ครับ อันนี้ก็ ในการเขาเรียกว่าดำรงชีวิตคำว่าชีวิตคือความเป็นอยู่ หลักการใช้ชีวิตของเราตั้งแต่ ถ้าเราอยากทุกคนอยากมีความสุขก็ใช้ชีวิตตั้งแต่ ทุกระยะทุกระยะของชีวิตนะทีนี้สำหรับผู้ที่อยู่ช่วง บั้นปลายของชีวิตแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันย้อนกลับไปไม่ได้ เอามาขึ้นอยู่ปัจจุบันถ้าเราทำดีมาแล้วก็คิดว่ามันก็สะสมความดีของเรามาถึงวันนี้อาจารย์มีความสุขผมดูแล้วอาจารย์ก็มีความสุขเพราะว่าทุกอย่างสำเร็จหมดลูกก็มีการงานต่างๆ แต่ลูกก็ทำงานไกลใช่ไหมอาจารย์
ครับ <laughs> อยู่กรุงเทพ
ทำ อยู่กันหมดแล้วก็เออทีนี้ อย่างที่บอกสื่อมันก็ช่วยเรานะอาจารย์ว่า พวกของ มือถือต่างๆสมาร์ทโฟนก็ช่วยติดต่อมันก็ คลายความรู้สึกตรงนี้ไปได้เหมือนกัน
ครับ คือเอ่อการสื่อสารกันก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะแต่บังเอิญผมเป็นคนโบราณอยู่มือถือนี่ผมผมทำไม่เป็นภรรยาเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเขาติดต่ออะไรต่างๆเออก็รู้ว่าเออเขามีชีวิตอยู่ที่ที่พออัตภาพยังชีวิตเขาให้สุขได้ก็เราก็สบายใจไปไปไปด้วยเพราะนั้นสื่อก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ ติดต่อแล้วก็ สามารถจะรับทราบความเป็นอยู่นั้นได้
ไม่กังวลไม่คิดยังคิดถึงอยู่แต่ไม่กังวล
อ่าฮะเพราะว่าเขาเขารู้สึกว่าฐานะที่เขาสร้างเนี่ยเอ่อ มองในแง่ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยรู้สึกเขาทำได้ดีกว่าสมัยพ่อ
ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งคือ เรา มีลูกหลานที่ดีก็ พ่อแม่ก็ภาคภูมิใจแล้วก็เราสบายใจ
ครับ
นะครับอันนี้แล้วสิ่งที่กังวลอื่นอย่างที่เรา การใช้ชีวิตของเราตามหลักสัปปุริสธรรมเจ็ดเนี่ย อาจารย์ มีข้อคิดยังไงที่จะฝากคนรุ่น รุ่น คือรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาไม่เข้าใจเพราะว่าปกติอาจารย์ ที่สำเร็จในชีวิตนี้เพราะว่ามีหลักตรงนี้มา แต่ทำยังไงให้ ให้ทุกคนได้แจ้งประจักษ์ว่าหลักนี้มันเป็นจริงนะอาจารย์มี ความคิดเห็นตรงนี้ยังไงครับ
ผมผมยังผมก็อดไม่ได้ที่จะกลับไปสู่สัพพุริธรรมเจ็ด คือการรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตน ตนว่าเราคือใครรู้จักประมาณรู้จักประมาณในการบริโภค ในการบริหารจัดการทรัพย์สินรู้จักประมาณ รู้จักการเวลาห้วงเวลานี้ ควรจะทำอะไรเวลานี้ควรจะทำอะไร ผลตนประมาณการเวลาและรู้จักบุคคลเพื่อนฝูงที่เราคบหาสมาคมเนี่ย มงคลสามสิบแปดประการนะอันแรกท่านบอกอเสวนาจะพารนังปัณฑิตานันจะเสวนาอย่าคบคนพาลพาลมันจะพาไปหาผิดควรคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะนั้นคบหาสมาคมกับเพื่อนเนี่ย มันมันอดไม่ได้ที่ที่จะเป็นอย่างสมมุติว่าเรามีเพื่อนเล่นการพนันเนี่ย เราไปกับเขาเนี่ย เอ่อพอ เอ่อเขาเล่นการพนันอยู่เราก็นั่งดูเฉยๆเราไม่นะ ทีนี้เพื่อนเขาจะเข้าห้องน้ำบอกถือ ถือไพ่ให้หน่อยเนี่ยเอ่อกูจะไปห้องน้ำแล้วมึงอย่าทิ้งโง่นะ <laughs> มันมาเลยอ้าว พอถือไพ่กันนั้นได้กินเลยโอ้ตัวนี้คบเพื่อนเล่นการพนันนี่ งานแรกที่ไอ้ไอ้รับงานของเพื่อนมาเนี่ยมันได้กินได้เงินเลยเออมันมันโมหะมามันหลงเลยเอออันนี้มันได้เร็วกว่าที่ไปทำงานหยัดเอ่อเอ่อทำงานหนักอะไรต่างๆเพราะนั้นการคบเพื่อนก็มีส่วนส่วนสำคัญต้องดู เอ่อชีวิตดูระยะดูเอ่อเพื่อนบางคนเนี่ยเขา เอ่อ เเราเตะตะกร้อกันตอนตอนเป็นหนุ่มตอนอยู่ในโรงเรียนต่างๆเรารู้เลยคนจะเอาเปรียบถ้ามันเตะพลาดไปนะ มันทำเป็นมัดถุงรองเท้ามันไม่ไปเก็บหรอกเราบอกมึงไปเก็บเดี๋ยวนี้ ผลงานของแกเนี่ยเออเออฉะนั้น คนที่จะไม่รัดเอาเปรียบเพื่อนเนี่ยว่ารับผิดชอบในหน้าที่สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันมันมีความสำคัญเราเห็นตั้งแต่เตะตะกร้อเลยรู้เลยว่าไอ้เพื่อนคนไหนมันมักเอาเห็นแก่ตัวแล้วก็เอารัดเอาเปรียบเพื่อน ฉะนั้นการคบหาสมาคมกับเพื่อนเนี่ยกับเพื่อนที่เอาเอารัดเอาเปรียบเนี่ยมันก็เอ่อเป็นเพื่อนที่เอาเปรียบเพื่อน ไม่ควรคบนะทีนี้เพื่อนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันก็เพราะนั้นการคบเพื่อนก็เป็นมงคลอย่างอย่างอย่างหนึ่ง การมาถึงสัพพุริธรรมเจ็ดที่ว่าความเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมเราถึงอยู่อย่างนี้อ้าวอย่างสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าชวนผมมาวันนี้ เพราะเห็นอาจารย์มองภายนอกผมเหมือนผมจะมีความสุขอะไรต่างๆมันก็มาจากความเป็นเหตุเป็นผลว่า รู้จักตนนะ เราคือใคร สติปัญญาเราอยู่ในระดับไหน การทำมาหากินเราเราเราอยู่อยู่ยังไง เออเราก็ ไม่ไม่ทำในส่วนที่มันเกินความรู้ความสามารถของของเรานะแต่รู้จักประมาณนี้เหมือนกันว่างบประมาณเราเท่านี้ บังเอิญที่บ้านเนี่ย มีลูก มีภรรยามีผม สำหรับภรรยากับผมมีรายได้เท่าเท่านี้ เออ เราควรจะ สมมติว่า มีข่าวว่าจะลงทุนตรงนั้นตรงนี้เรามันเสี่ยงไหม เอ่ออาจจะเสี่ยงไม่ไม่เสี่ยงบ้างเรามีความจำเป็นจะต้องไปลงทุนอย่างนั้นไหมเนี่ย บางคนที่ไม่รู้จัก ประมาณเนี่ยก็คือ ไป ใช้จ่ายเกินตัวหรือว่ารสนิยมสูงรายได้ต่ำ ก็จะเป็นหนี้เป็นสิน พุทธศาสนาท่านมีภาษิตว่าอินะทานังทุกขังโลเกการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก นี่บางคนว่าการกู้หนี้ว่า คนเชื่อถือนะเรื่องเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจึงให้กู้แต่มันหนีเลย <laughs> มันได้หนี้มันมันหนีเลยนี่ก็ เพราะนั้นการที่สังคมยอมรับ เอ่อ บางทีเราไปไหนมาไหนมันยัดเยียดอยากให้เราเป็นหนี้ เอ่อมีบางคนนั่นจะไปกู้ยังไงเขาก็ไม่ยอมให้ความไว้วางใจความน่า เชื่อเชื่อถือ ฉะนั้นสัพพุริธรรมเจ็ดในความเป็นเหตุเป็นผล ความรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการเวลาและก็คบหาสมาคมกับเพื่อนฝูงรวมตลอดสังคม เอ่อเขาบอกว่าเข้ากรุงโรมต้อง ต้องทำเหมือนคนกรุงเอ่อต้องหลิวตาตามเนี่ยก็คือรู้จักสังคมนี่ก็เป็นส่วนเป็นส่วนสำคัญแต่เราก็ต้องรักษาตัวตนของเราให้อยู่ในฐานะที่เอ่อไม่เป็นหลงงมงายแล้วก็ไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยหรือประเภทรสนิยมสูงรายได้ต่ำเราก็จะไม่มีปัญหาในชีวิตนะ
ครับก็ ท่านผู้ชมก็คงได้รับฟังข้อคิด สัพพุริสธรรมเจ็ดเป็นหลักธรรมของคนดีที่ทำให้คนดีนั้น ดีตลอดไปแล้วก็มีความสุข ครับก็ใครขอบคุณอาจารย์มากครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ